สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวลิลลี่นะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 100 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 24 เซนติเมตรค่ะจำนวน 8 เส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์ 2 นะคะ ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะ 2 สีค่ะ สีละ 2 เส้นนะคะนะ เรามาทำกันค่ะ เรามาเริ่มจากริบบิ้นความยาว 100 เซนติเมตรนะคะ นะเราจะพับริบบิ้นเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ3 เซนติเมตรค่ะแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เอาเส้นที่1ค่ะจับมาค่ะ เส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1ค่ะอ้าออกค่ะ รวบเส้นที่3ขึ้นมานี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่1นะคะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่2พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่3พับเฉียงมา เส้นที่4ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ ให้ได้ริบบิ้นเราจะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะคะเอาเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมา เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะ นี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ4เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่3ไปค่ะ นี่นะคะ รวบมาให้กระชับแบบนี้ นี่นะคะรวบเข้ามาให้กระชับนะคะนี่นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกทีหนึ่งนะคะ นะ จับริบบิ้นขึ้นมาค่ะนับ1 2 3นะคะพาดข้าม3เส้นค่ะ นี่ค่ะจับพาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นค่ะ จับพาดข้าม3เส้นไปค่ะค่ะเราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนะคะจับพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะ นี่ค่ะได้แบบนี้นะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ แล้วก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะคะแบบนี้นะสอดลอด3เส้นไปค่ะ นี่ค่ะจับสอดลอด3เส้นไป นี่ค่ะได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้นะคะจับตะแคงมาด้านนี้ จับริบบิ้นนะคะเปิดออกมานะจับโค้งมาด้านนี้ค่ะนี่ค่ะ โค้งมาแบบนี้สอดไปรูนี้ค่ะ นะคะดึงมาแบบนี้ เส้นถัดมาค่ะ จับโค้งมาแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ สอดไป นี่นะคะ นะ เส้นสุดท้ายนะคะจับโค้งมานะ สอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ นี่ค่ะได้แบบนี้นะได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอด3เส้นกลับไปค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 24 เซนติเมตรค่ะจำนวน 8 เส้นที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ เราก็สอดขึ้นไปเลย เราอาจจะตัดมายาวไปนิดนึงนะคะ นะ สอดไปให้ปลายริบบิ้นนะคะ สีให้เสมอกันนะคะ ให้ปลายริบบิ้นเสมอกันแล้วเราค่อยตัดตรงโคนก็ได้ค่ะ ตัดไป นี่ค่ะ นี่นะคะ ตรงปลายริบบิ้นมันเหลือเยอะไปเราก็ตัดทิ้งนะคะ ค่ะ ได้แบบนี้นะคะก็เปิดริบบิ้นออกมานะ จับริบบิ้นนะคะพับขึ้นไปด้านบนค่ะนี่นะคะเส้นของเราอยู่ตรงนี้นะเราจะข้ามเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้นะ พับมานะ ปิดเป็นกลวยมาแบบนี้ สอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ จับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ ปิดเป็นกลวยมานะคะสอดลงไป นี่ค่ะ นี่นะคะเราเสร็จแล้วเราก็ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะได้แบบนี้นะได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้แล้วเราก็ จับริบบิ้นค่ะพับเป็นมุมแบบนี้เป็นรอยแบบนี้ค่ะปล่อยลงมานะคะจับบิดโค้งมาด้านนี้นี่ค่ะ แล้วก็บิดลงมาด้านนี้นะคะ ข้ามเส้นนี้นะคะมาสอดรูนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ แบบนี้ จับพับขึ้นมา นี่ค่ะ บิดลงมาด้านนี้ เส้นสุดท้ายนะคะสอดลงไปในกลีบนี้นะคะแล้วก็สอดทะลุลงไปด้านล่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พับนะคะสอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปเก็บนะคะ ด้านบนแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 2 สีค่ะ สีละ 2 เส้นนะคะ นะจับขึ้นมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะทำแบบนี้นะจับปลายริบบิ้นให้ทั้งสองเส้นนะคะให้เสมอกัน สอดไป นี่ค่ะ จะมาแบบนี้นะพับมาด้านนี้ค่ะ บีบเป็นกลวยแบบนี้ จับปลายทั้งคู่นะคะสอดลงไป นี่ค่ะ ก็จะได้กลีบแบบนี้ พับสอดขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะต่อมาค่ะ ทำเหมือนกันนะคะนี่นะสองเส้นแบบนี้จับปลายให้เสมอกัน สอดเข้าไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พับสอดกลับขึ้นไปด้านบน นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวลิลลี่นะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ